สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาของสุบอนนะจ๊ะเด้อ มามื้อนี้มาจวดจวดกันจ้ะพี่น้องจ๋า พิซซ่าหน้าซีฟู้ดจ้ามาค่ะตั้งกล้องกินได้นะคะเนาะ เว้าไรใหญ่ห่างตั้งกล้องกินได้จ้าแมงวันก็เพราะแมงวันล่มก็แห้งพี่น้องเอ้ย จะกระรบอีหยังปวดโพะบ่โง่บักแตงจะได้กระดอก น้องฝนเอา
สำบายดีจ้ะป้าลุงมากินพิซซ่ากับน้องฝนจ้ะ
มาจ้าตั้งกล้องกินได้นะคะเนาะ
ก็เดา
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาของสุบอนจ้ามากินพิซซ่านำน้องฝนเด้อจ้าเด้อนี่จวดเลยค่ะ
มีต้องบอก แต่หลาย
สำบายดีจ้ะป้าลุง
ร่มก็พอร่มจักสิว่าจะได้แมงวันพอแมงวันเอาลุย กินเปียงน้อยๆของก่อนอ๋อ ยกขึ้นดีๆครับผมโอ้ยดึงตา
เออ
ยกขึ้นจังซี่นะทวนเลยนี่ ยังมันฮ้อนคักพี่น้องจ๋า ยอมให้เขากินหรอกก็หั่น
เขาห่อนต้องโจกออกมา
อืม อร่อย
มันเตาห่อน
อร่อยกว่าพิซซ่าท้องแข็งอยู่พิซซ่าตลาด
วันอาทิตย์ก็อยู่ห้องชิวๆไปเลยจ้า
ให้สุกบ่มา เหี่ยเบิด
กรอบ ฟาง อร่อย อร่อย
มันบ่ฮ้อน มันบ่ฮ้อนมันบ่ฮ้อน มันว่ามันสิเหี่ย
ก็ได้ลวกเลยค่ะ
มันสิฮ้อน
ลวกแต่เทินก็เลยบ่ลวก
เริ่มฮ้อนเลย เริ่มอือๆเลย เปรี้ยงหน่อย ไอ้
มันหลายหลายเนาะ
อืม นาแน่นเจ้านาแน่นแน่นคัก น้ำไปกิน มันเป็นยังไงวะนะ บาเจียงไม่ต้องมันพาไปต้องกับว่า
อร่อย
กินบ่บ่น้อง บ่บ่ครับอ่ะอืม
กินเอาได้เนาะ <coughs> แล้วกินบ่หยุบ
มากินนั่นเนาะ
บ่
เราบ่ผักมาเลยว่ามันถูก
อ๋อ อืม เอา ไม่ว่างต้องกินเนี่ยแก่หน่อยเนี่ย
คนเรากินมาโฟม ไม่เยอะ เนาะ คนเรากินหวานนี่เนี่ย ก็
กินตัว กินก็ให้บอกนะโอ้ <coughs> ให้ว่ากินเมื่อสามตอนก็นี่นะ หน้าเยอะมาก
มองไปเอาบ่ได้
เป็นหยัง มาสอนมาเขียว สอนมาสดหรอ เอาสอน
แห้งคัก
มาสดอ่ะ แห้งครับแซ่บครับเนาะ ไม่รู้ บ่ใช่ปาก แม่ก็จะเข้ากล้องนะจ๊ะ เจ้าสาว ได้มันเข้ากล้องอ่ะ
ไปฝึกหัวหารเลยไปจะกิน
อืม อืมมันมากิน ว่าง แม่อ่อน ท้องนี่เด้อพี่น้องจ๋า เหนียวเหนียว
มาจะฉีกให้
เยอะๆนะเนาะ จะก็ได้มาเต็มแอนฮอนอยู่
มันกินทุกอย่าง อายุมันได้กิน นะ
แมวกินพิซซ่าพี่น้องจ๋า เจ้าเหมียวหิวพิซซ่าด้วยกัน
อืม กินแต่อ้วน
แบบ น้องเหมียวหิวน่ะ อย่ามือไปเฮ็ดโอ้ยโสโครกคักเว้ย เอาหนีไปไสอีกล่ะ
แล้วก็มาขึ้นด่านเอามา
เพิ่นตักกินกับพี่น้องเลย
ตั้งแต่อยากจะ บ่บีบมากิน
เอามาดูสินี่มาสิไอ้ที่บ่มันกิน บ่กิน
ยังแบบ
ให้แดกกินอยู่ ใส่ซ้อนตักเลยแพรวาใส่มันหลายโพด กุ้งกุ้งเนาะ เสียงลมพี่น้องเอ้ย ลมแห้งคัก เพิ่นคือฝนสิตกแต่บ่ตก เงยเขาก็
มันจะคือมาเก็บขยะ
เห็นแล้วดูแล้ว
อาหาร
ลมพี่น้องลมคัก ลมคักลมเนี่ยบื้ออื้ออยู่ มันก็ยืดก็ออกมา แบบพี่น้องจ๋า คลิปสิยาวเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อตายตาข้างเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนพี่แม่สาวลาวพากินแพรวเนาะ มันแต่เขาบ่คลิปแพรวาเขาพบคบจะเดินรุ่งเรื่องก้าวหน้าใจอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
บ่อื้อ
เออ